ไม่ได้หรอกครับ ขาดลงลึก ลงลึก
สวยสวยน้องบ่าวสวย เรียบกริบ อันนี้ก็รถวิ่งคล่องๆหน่อย
เอาซากไก่มาแล้ว
รถวิ่งคล่องๆแน่
เอาขยับขั้นหน่อยแล้วแน่น่ะ ออกได้วะ
สวยงามสวยงาม มาแล้วครับผม ไอ้หนุ่มซาไกยูไนเต็ด มันเหมือนแมนยูเมื่อคืนหรือเปล่า มันเหมือนแมนยูเมื่อคืนแมนยูยูไนเต็ดเมื่อคืนนี้เปล่า
แมนยูไม่ได้ตกนะ ตกรอบ ไม่ได้ตกรอบนอกบ้านเลยเนี่ย คาบ้าน
อันนี้ซาไกยูไนเต็ด มึงไปเร็วๆเลยหนู พื้นที่มันแน่นอยู่แล้ว รถบดบดถนน ไอ้หนุ่มซาไกยูไนเต็ด <laughs> มาเจอกับ เอ็ม ร้อยสี่สิบ มาไอ้หนุ่มร้อยไอ้หนุ่ม เอ็ม ร้อยสี่สิบแล้วเนี่ย
เนี่ยกู้มัน
ไอ้หนุ่มคนเนี้ย
คนปั๊บไม่ตาม
ไอ้หนุ่ม เอ็ม ร้อยสี่สิบ ไอ้หนุ่ม เอ็ม ร้อยสี่สิบ อะไร
งกไหม
ไม่เอา ทำไมอ่ะ
งกก่อน
เอาทางนู้นก่อน
เอออาบเรียบไหม ยางยางยางรั่ว ยางรั่ว เออคนขับซากไก่มามาก
ซาไกยูไนเต็ดบ่
เออ คนขับซากไก่เขามั่วเอาแต่ลูก
โอ้ ไอ้หนุ่มซาไกยูไนเต็ด
ที่มาเอาลูกมาม่า
ก็ไอ้หนุ่มแคท เซฟหน้าให้รถชาวบ้านวิ่งเรียบๆหน่อย เซฟหน้าไว้ก่อน
น้ำมาเอาน้ำ
ร้อยสี่สิบ เอ็ม ถ้าอยู่ข้างหน้านะจะเป็น เอ็ม ร้อยสี่สิบ <laughs> สวัสดีครับลูกพี่ อันนี้นี่นี่ นี่ลูกพี่ขับยังไงเนี่ยผมอยากรู้ผมข้องใจเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยล้อหน้าเนี่ย
อ๋อล้อหน้า control เนี่ยเป็น control ใช่ไหม
ใช่ใช่ ขับสบายเลย
อ๋อ เหมือนเหมือน
เหมือนขับเครื่องบินนะ
ขับเครื่องบินหรือขับแมคโคร
ขับเครื่องบิน
เหรอ โอ้ห้องทำงาน
เอแอร์เย็นเจี๊ยบ
โอ้แอร์เย็นแต่ลูกพี่ขับรถ เปิดกระจกตลอดเลยนะ
ใช่ <laughs> เดี๋ยวมองฟังบนเลเบอร์ไม่รู้เรื่อง
เหรออ๋อใช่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 ตามหลักมันก็ต้องอย่างนั้นนะต้องแย้มกระจกไว้ เออขับแมคโครก็เหมือนกัน
พี่บอกให้เอาถึงไหน เอาถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม จากนี่มานี้ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วฝั่งนู้นเหรอครับ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่สองข้างนี่มันเราต้องข้างกันหมดเลย
อ๋อครับครับครับโอ้ body สวยนะข้างในเนี่ยโอ้โหพัดลมใช้ได้
พัดลมใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้
ใช้ได้แต่ไม่ใช้
แต่ไม่ใช้
เพราะแอร์เย็นแล้ว
เปลืองไฟ
อ๋อครับครับครับ แล้วนี่มีอะไรบ้างลูกพี่นี่เบรกเบรกคลัตช์
ใช่
มีคลัตช์ด้วยเหรอ
ออกตัวยกเลยคันนี้ว่าคลัตช์แข็ง
เหรอ
ใช่
ออกตัวยกเลย
ยกเลยเพราะเหยียบนานไม่ได้มันเมื่อยขาไง
อ๋อ
โดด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 
อันนี้คลัตช์แล้วฝั่งนู้นคันเร่ง
ใช่
คันเร่งอันนี้เบรก
ใช่
เกียร์ออโต้ไหมลูกพี่
เกียร์มือเกียร์มือ
เหรอ เกียร์อยู่ที่มือนี่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเนี่ยอ๋อเนี่ย เอฟ เอ็น พี เนี่ย
มีไฟฟ้าระบบไฟฟ้าเขาเรียกอะไรเป็นเมนอนเหรอ
อะไรนะ
เออ
เออ อ๋อเร่งออโต้
แรง
มีเร่งออโต้ด้วย
ในนี้พวกนี้ระบบระบบไฟหมดเลยนะ
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้ากดมั่วไม่ได้เป็นสูตรมันต้องกดแบบยิงในตัดก็มีนะ
อ่า
ใช่
ใช่ใช่ทุกรถทุกรุ่นเลยมันมีมีสูตรการกดของมัน
<laughs>
<laughs> กดมั่วไม่ได้เป็นรถผมเหมือนกัน
กดมั่วแล้วลวนเลย
ล้วนเลย คนขับเปลี่ยนคนขับที่กดมั่วนี่โอ้ลวนเลย โอ้น่าขับนี่มีกระจกเลย วันนี้เขาเรียกร้อยร้อย ร้อยสี่สิบเอ็มใช่ไหมลูกพี่
ใช่
มีพวงมาลัยนะ
ใช่
ผมเห็นครั้งแรกผมงงเลยว่ามันจะขับยังไงนะ
สบาย
พวงมาลัยไม่มีแล้วแล้วมัน
กับกับหัวนี่โอ้
เอาเอาถามจริงๆเลยจากใจเลยแล้วมันขับยากง่ายกว่าไอ้ที่ว่าเป็นมือเยอะๆง่ายกว่าเยอะใช่ไหมแบบเนี้ย
ง่ายกว่าเยอะ เพราะมันสบายกว่ากว่าเดิมเยอะ
มัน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 ทำให้เราผ่อนคลายกว่าใช่ไหม
ใช่ แล้วมากับหัวกับอะไรเนี่ยคล่องตัวเนี้ย
เหรอ
ใช่
อ๋อครับครับ
เพราะว่าไอ้ตัวนู้นเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่ใช่เราต้องหมุนด้วยแล้วก็มือเราก็ต้องพยายามยกพยายามสไลด์
ใช่ ใช่
เออใช่ใช่
ทำไปหมดแหละ
อันนี้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดอยู่ในปลายนิ้วเราหมดใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้ ดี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  โอเคเลย แอร์เย็นเพลงเพราะ
ไง
โอเค
ตอนนี้ช่วง
สวัสดีครับผม โอ้โหเล่นท่ายากเล่นท่ายากลูกพี่ โอ้มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ย คัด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  <coughs> แบบนี้เขาเรียกว่าคัด โอ้ เนาะพับเลยล้อ ล้อพับเลย โอ้เลี้ยวได้กี่องศาวะเนี่ย เจาะก่อนเจาะก่อน เจาะขอบรางวีก่อนลูกพี่บอก เจาะเลยนะใช้มุมใบมีดเจาะนะพี่น้องนะ ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ อันนี้ไล่ก่อนไล่ก่อนท่านี้ เจาะแล้วก็กรีดเลย โอ้ อะไรมันดังลูกพี่ เสียงอะไรมันดังกึกกึกกักกัก
ใส่มีด
รอรอลูกพี่บอกรอรอเลย อ๋อที่มันดังในในกระบอกนี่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  ลางลางลาง ลางสึก ลางสึกไปแล้วนะดูดิ ลางตัวนี้จะเป็น ที่ซับมันจะเป็นทองแดง เนี่ยมันเลยดัง โอ้ โอ้ไปแล้ว โอ้เห็นยากเด้อพี่น้อง ก้มดูหน่อยมันเป็นไร รถมันเพิ่งทำมาใหม่ อ๋อตั้งตั้งอันนั้นไม่ไม่ตรง มันชิดกันเกิน ลูกพี่บอก มันแน่นเกินเออ โอ้ลองน่ากลัวเลย เฟืองให้พี่น้องเป็นที่เฟืองนะ เฟืองวงเดือน มันชิดกันเกิน มันยังไม่รวมเพิ่งทำมาใหม่ จะเข้ามาอีก สวัสดีครับผม งานยากครับผมไม่ใช่งานง่ายๆ โอ้ ต้องค่อยๆเลาะขอบบ่อ ขอบรางเว โอ้หนูควันขึ้นเลย นะฮะ แต่มันง่ายมันก็ไม่ใช่งานนะนะ เพราะมันยากเนี่ยที่เรียกว่างาน โคตรแรงเลยรุ่นเนี้ย บอกตรงเลยรถเกรดรุ่นนี้โคตรแรงเลย เสียงเทอร์โบหวานหวาน ร้อยสี่สิบเอ็มนะ รถเกรดแคท